สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับในวันนี้ของรายการเจาะใจเรายังคงอยู่ในช่วงโครงการพิเศษของเราที่ชื่อว่าคนไทยยูไนเต็ดสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเป็นความตั้งใจของบริษัท JSL Global Media จำกัดที่จะให้เนื้อหาของสื่อต่างๆในทุกแพลตฟอร์มของบริษัทรวมทั้งรายการเจาะใจด้วยเป็นเนื้อหาที่นำเสนอความรู้นำเสนอความคิดนำเสนอกำลังใจหรือแม้จะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือให้ให้เกิดความสะดวกสบายหรือความดีขึ้นในการผ่านพ้นวิกฤตของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้แขกรับเชิญในรายการวันนี้เป็นผู้ก่อตั้งผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่เพิ่งจะเปิดตัวไปแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายท่านก็รู้จักแล้วชื่อว่าอัลลี่แล้วก็เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการที่เราพาไปดูว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรถึงจังหวัดราชบุรี นี่จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้และอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมว่าเราทุกคนก็ได้รับผลกระทบแล้วเราปรับตัวเปลี่ยนแปลงหรือคิดหรือทำอะไรอย่างไรบ้างแขกรับเชิญมีสองท่านครับขอต้อนรับคุณรติวรรณธนาธรรมโรจน์จากบริษัท เจเอส แอล นะครับและคุณปรมินทร์วัดนครบัญชาจากพสุธาราครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
จริงๆเจอกันบ่อยมาก แต่เวลาอ่านชื่อเหมือนคนไม่รู้จักกันไม่เคยเรียกชื่อจริงเลยเลยไม่คุ้นไม่คุ้นเลย
เรียกแต่ชื่อเล่นกันไงคะ
เรียกแต่น้องแพรแล้วก็คุณบาสเล่าทบทวนกันก่อนเผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ดูตอนนั้นว่าแอลลี่เกิดมาจากความคิดความตั้งใจอะไรยังไงท่านหนึ่งเป็นสัตวแพทย์ท่านหนึ่งอยู่ในวงการสื่อมีเดีย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาร่วมกันยังไงครับ
เดิมเนี่ยคือคุณแม่นะคะ ก็คุณหน่อยเนี่ยก็ไปรู้จักกับทางคุณอ้อยที่เป็นคุณแม่ของน้องบาส
แม่กับแม่รู้จักกัน
แม่กับแม่รู้จักกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปที่พระสุธารา ได้ไป พักที่ไร่นะคะแล้วก็ได้ไปเห็นว่าคุณอ้อยทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกชื่นชม แล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์มาใช้ พอมาใช้สักปีปีกว่าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเรารักมันจังเลย
หลักการของผลิตภัณฑ์นี้คือทุกอย่างต้องมาจากธรรมชาติ
แล้วอยากทำด้วยกัน ธรรมชาติค่ะ
ทุกอย่างต้องดีกับทุกชีวิตและก็โลกใบนี้
อ่าโอเค
ใช่ เราชอบแนวคิดนี้มากเลย แล้วก็ด้วยความที่ เจเอส แอล เองเนี่ยเราทำคอนเทนต์ เราทำเรื่องสื่อ เราก็มองว่าอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ
หมายถึงว่าเราจะส่งเสริมในแง่ของการ ประชาสัมพันธ์ให้ให้คนรู้จักจริงๆว่าว่าว่ามาจากอะไรอย่างไรและดียังไง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็ได้ช่วยชุมชนที่เขาผลิตวัตถุดิบ
อือฮึ
ให้กับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นบริษัทเล็กๆถ้าพูดถึงว่าอัลลี่นะคะเราเริ่มตั้งใหม่เราก็มองว่าถ้ามันมี
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ทำแบบนี้เราช่วยๆกันเนี่ยมันก็ทำให้ชุมชนทำให้ประเทศเราแข็งแรงเพราะประเทศเรามันเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครับ
ผลิตของที่ดีแล้วก็นำมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่าฝั่งคุณบาสฝั่งพระสุธาราเป็นผู้ผลิต
เป็นผู้ผลิตครับ
ทั้งหมด
ใช่ครับ
และมาร่วมกันบริหารตัวแบรนด์อัลลี่ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ตอนนี้ผมก็มานั่งทำงานอยู่ที่แบรนด์อัลลี่เต็มตัว ผมไปทำงานเป็นเกษตรกรมาเนี่ย ผมก็รู้ว่าปัญหาเนี่ย คือเรามีผลผลิตสดถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าถ้าเรามีบริษัทหนึ่งที่ทำให้เกิดการผลิตวัตถุดิบตั้งต้นได้เนี่ยไปช่วย
อืม
คนที่ทำเกษตรที่เป็นนักพัฒนาอยู่แล้วเนี่ย
อืม เขาจะได้มีที่ไปต่อ
มันจะได้มีที่ไปมากขึ้น
อ่า
เพราะนี่คือปัญหาที่ที่ ที่ค้นพบด้วยตัวเองจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับถ้าผลผลิตมันเยอะแล้วมันไม่ได้ไปราคามันก็จะตกเกษตรกรก็จะลำบาก
นั่นด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผลผลิตมันเป็นผลผลิตสดเนาะสมมติมะม่วงมันออกมาเนี่ย
อืม
มันมีเวลาของมันมันกินได้อีกแค่ห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยครับ
ครับ เก็บไว้ไม่ได้
เก็บไว้ไม่ได้เพราะฉะนั้นกระบวนการแปรรูปเนี่ยถ้าเป็นแปรรูปอาหารเนี่ยโหจริงๆขั้นตอนมันเยอะมากกว่าจะได้มากกว่าจะแข่งขันในตลาดได้
ครับ ครับ
ต้องมีสูตรที่เด็ดที่สุด
ครับ
ถูกไหมฮะถึงจะมีคนซื้ออย่างเงี้ยครับแล้วมันใช้เวลาแต่ว่าการพัฒนาองค์ความรู้มาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของการทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
อืม
มันก็ค่อยๆพัฒนาระหว่างทางไปกับสิ่งที่เขาทำได้แล้วก็เกื้อหนุนการใช้ทรัพยากรในประเทศผมผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องจุดประเด็นใหญ่
มีข้อกำหนดหรือหรือหรือหลักการของผลิตภัณฑ์ที่ อัลลี่เลือกมาว่าเป็นถ้าเป็นของฉันต้องมีกติกาดังต่อไปนี้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคยังไงบ้างครับ
อันที่หนึ่งคือ ทุกอันต้องผ่านการ เอาทุกชีวิตแล้วก็โลกมาออกแบบการทำสินค้านะฮะนี่นี่นี่คือพันธกิจแรกเลย
อือฮึ เป็นรูปธรรมเช่นยังไงพ่อไอ้ไอ้ที่ว่า
สิ่ง เวลาเราทำสมมติเราเราคิดสบู่ก้อนขึ้นมาก้อนหนึ่งเนี่ย
อ่า
คือพอบอกว่าทุกดีกับทุกชีวิตคือเวลาคนใช้อ่ะ
อ่า
ก็ต้องดีกับเขาผมยกตัวอย่างมันต้องช่วยบำรุงผิวได้พอละลายออกไปแล้วย่อยสลายได้ในธรรมชาติมันจะมีอีกพันธกิจหนึ่งคือ
ครับ
Save the Planet
อืม
Packaging ที่เอามาใช้เราก็พยายามผลักดันให้เกิดกระบวนการรีไซเคิลหรือใช้วัสดุที่รีไซเคิลได้
อืม
ไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกหลาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเพราะฉะนั้นมันเป็นการคิด ทุกทุกมุมในการทำธุรกิจที่เอาทุกสิ่งมามาคิดในการทำ
ฟังดูเหมือนคิดต่อโลกมากกว่าคิดต่อกำไรขาดทุนนะ ใช่ไหมมันหลักการขายของก็คือทำไงก็ได้มันถูกที่สุดแล้วขายได้ราคาดีที่สุดแต่คุณไม่ได้คิดแบบนั้น
ก็ ผมคิดว่า ระบบทุนนิยมแบบเดิมมันไม่ work อีกแล้วอ่ะมันมีคำใหม่ขึ้นมานะครับมันมันเรียกว่า conscious capitalism เนี่ยหรือทุนนิยมแบบมีสติ
อืม
คือทำอะไรก็ต้องนึกถึงผู้อื่นด้วยนะครับเมื่อกี้ผมขอทวนหน่อยทำธุรกิจต้องมีกำไร ครับ
ต้องอยู่ได้อะ
ใช่ครับ ต้องมีกำไรในการเอามาขับเคลื่อนพัฒนา
ครับ
ทั้งคนที่อยู่กับเราทีมงานใช่ไหมฮะ ทั้งคู่ค้าเราทั้งลูกค้าเราทำยังไงให้เขาได้ของดีขึ้น ชุมชนของเราหรือว่าแม้กระทั่งผู้ลงทุนที่เป็นคุณแม่ของผมเนี่ยกับคุณแม่ของคุณแพรเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องได้ผลประโยชน์จากสิ่งนั้นด้วย ผมคิดว่าวันนี้มันต้องมีเรื่องของกำไร มันต้องมีเรื่องของคน มีเรื่องของโลกที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันอยู่ยั่งยืนได้
ครับ
ผม
อาลี่มีอายุเท่าไหร่ครับแพร
เราเปิดตัวเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อ๋อยังไม่ยังไม่ขวบหนึ่งเลย
จริงๆยังไม่ขวบหนึ่งแต่เราทำงานมาเหมือนกับสองปี
อ่าแต่ตอนเปิดก็เห็นบอกว่าประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จดีในในในช่วงที่เปิดตัวตอนแรก
ดีค่ะคืออย่างช่วงที่เปิดตัวเนี่ย ตอนนั้นแขกเยอะมาก ซึ่งเราก็เห็นว่า เออ จากที่อย่าง เจ เอส แอล เนี่ยเราทำธุรกิจมา สี่สิบ ปี เราเห็นเลยว่าวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนๆที่เรารัก เพื่อนๆที่ช่วยสนับสนุนกันมา ตั้งแต่มีวิกฤตตั้งแต่ปี สี่สิบ อะไรมา คือทุกคนมาหมด เพื่อที่จะมาให้กำลังใจเราอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าความสำเร็จวันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ที่เราขายของได้ด้วย แต่มันคือความสำเร็จที่เราเห็นว่าทุกๆคนที่มีความหมายในชีวิตของเราอยู่กับเราวันนั้น
โอเคคราวนี้มาถึงภาวะที่โลกมันเปลี่ยนไปละวิถีชีวิตไม่เหมือนเดิม
อืม
การทำงานทุกอย่างไม่เหมือนเดิมการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมผลกระทบต่ออาลี่คือ
คือตอนนี้อย่างที่บอกว่าคนก็อยู่บนออนไลน์มากขึ้นนะคะคือ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าโอเคในในเชิงของการสื่อสารคนน่าจะรับ message ได้มากขึ้น คือเราก็พยายาม feed content ที่มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าในส่วนของยอดขายในบางตัวก็อาจจะยากหน่อยอย่างที่ตอนนี้เราทำโครงการ อัลลี่ nine for one Generous Society เนี่ยมันเป็นในส่วนของตัวเจลแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็จะแบบโปรโมท
อ๋อคุณมีแอลกอฮอล์ด้วย
ยาก จริงๆมันไม่ใช่สินค้าที่เราตั้งต้นมาตั้งแต่ต้น แต่เราทำเพื่อที่ตอบโจทย์ในเรื่องของวิกฤตณตอนนี้
ครับ ที่คนช่วงหนึ่งมันขาดแคลน
ใช่ค่ะ
ถ้าได้ยินข่าวนี่ก็จะเห็นว่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยติดลบ
อืม
อืม
หมายความว่าเงินในตลาดไม่มี
อืม
คนไม่ต้องการจับจ่ายใช้สอยถูกไหมฮะรวมถึงธุรกิจหลายหลายหลายอย่างที่หยุด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง segment ของการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็หยุดไปหมดเลย ทำให้ไม่มีเงินในระบบ ทีนี้เราจะไปตั้งในเรื่องของการหาเงินเป็นหลักในแบบเดิมเนี่ยที่ที่มาหล่อเลี้ยงธุรกิจในช่วงต้นเนี่ย
อืม อืม
มันย่อมเป็นไปไม่ได้
ถ้าฟังจากตรรกะทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้มันมัน
เป็นไปไม่ได้
มันสวนทางความเป็นจริง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมคิดว่าในจังหวะนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำยังไงให้แบรนด์อัลลี่เนี่ย
อ่า
เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากกว่า
อืม
นะครับ อันนี้คือเรื่องหลัก มันก็เลยเกิดแอลกอฮอล์ขึ้นมา เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ย
คุณอยากสร้างประโยชน์ให้เขาจำชื่อชื่อเรา
ถูกต้อง ถูก คือก่อนที่เราจะทำอะไรเราคิดก่อน
ครับ
ว่าเอ้ยแอลกอฮอล์ยังไงมันก็เป็นตัวที่ เกิดการระคายเคืองกับผิวได้ ถ้าพูดในเชิงของของ ของผิวกับมนุษย์นะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามันมันยังมีส่วนประกอบอะไรบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้เคมีในการเข้ามาเป็นตัวทำอยู่ เรารู้ว่าเราทำของคุณภาพ
เฮ้ยเดี๋ยวแอลกอฮอล์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย คุณบาสมีความรู้ไหมมันมาจากไหนอะที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เอทิลเนี่ย
มัน ถ้า เท่าที่ผมทราบนะครับก็จะมี
ครับ จากพืชไหม
จากพืชครับจากพืช แต่ว่าในกระบวนการทำเนี่ยมันจะมันจะมีหลายเกรด เกรดที่เอาถ้าเริ่มแบบคำว่าออร์แกนิกเลยเนี่ยหรืออินทรีย์เนี่ยคือปลูกอ้อยก็ต้องปลูกแบบแบบอินทรีย์ขึ้นมา ดินต้องไม่มีสารเคมี
อ่ะ อ้อยได้น้ำตาลแล้วน้ำตาลเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ได้
ใช่ถูกต้องเอาอันนั้นมาเข้ากระบวนการ
อืม
อันนั้นคือคือแบบแบบที่มาจาก
ครับ ปาล์มก็ได้ไหมปาล์มเปลี่ยนมาเป็น
พืช ปา
ปาล์มน้ำมันน้ำมันมาเป็นแอลกอฮอล์ไหม
ล์ม มันต้องเป็นแอลกอฮอล์มันต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตอะครับ ถึงจะเปลี่ยนมาเป็นแอลกอฮอล์ได้
อ่า อ่าฮะ
นะครับในในในความรู้ของผมนะฮะทีนี้เอ่อมันก็มีหลายเกรด เกรดที่เป็นพลังงานทดแทนมาจากมันสำปะหลัง
อ่า
อ่ะ ก็ตอนแรกที่เกิดการขาดแคลนเนี่ย
ครับ
รัฐก็เลยอนุโลมให้ใช้แอลกอฮอล์จากแหล่งอื่นได้ด้วย
ครับ
ตอนแรกมันจะเป็นแค่แอลกอฮอล์ food grade จากกรมสรรพสามิตอย่างเดียว แล้วตอนนี้ก็อนุโลมมาให้ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสุราสามทับ ที่เกิดจาก การทำน้ำมันที่มันมีแก๊สโซฮอล์ที่ที่เอาเอาแอลกอฮอล์เนี่ยไปเติมในน้ำมันฮะ
ใช่ใช่
อ่ะอันนั้นแหละก็ก็ มันก็มีมาจากหลายแหล่ง
ครับ
นะครับ ทีนี้เราทำของแบบ เน้นความซื่อสัตย์อะเพราะฉะนั้นเราย่อมมั่นใจว่าคุณภาพที่เราส่งออกไปมันมันตามมาตรฐานตามอย.กำหนด
อือฮึ
เราก็ต้องรักษาคนก่อนอะถ้าไม่มี Product พวกนี้มาป้องกันให้ผู้คนน่ะ มันคงไม่มีคนมาให้เป็นลูกค้าเราในอนาคตก็เป็นไปได้ <laughs> ถูกไหมฮะเพราะนั้นเราก็เลยตัดสินใจ
อือฮึอือฮึอือฮึ นั่นคือความตั้งใจ
อ่านั่นคือความตั้งใจทำ
แต่มันกลายเป็นว่าเมื่อรัฐประกาศว่าเป็นสินค้าควบคุมหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็ประชาสัมพันธ์ไม่ได้
บน
Facebook
Facebook บนโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็ระงับการประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับ แล้วก็อันที่สองคือกลับไปที่เรื่องของการที่อัลลี่ไม่ได้มีคนรู้จักมากเนี่ย
ครับ
เอ่อมันก็เลยมีภาวะความยากลำบากในการนำสินค้านี้มานำเสนอกับผู้คน
ครับ
เท่าที่เห็นในข่าวเนี่ยมันจะมีแอลกอฮอล์ปลอม
อืม
หรือเจลแอลกอฮอล์ปลอมเยอะมากเลยทำไม่ได้มาตรฐานผลิตอยู่หลังบ้านบ้าง ใช้ส่วนผสมที่ไม่ถูกต้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอืมเราต้องทำอ่ะ
อ่าโอเคนี่คือปัญหา
ใช่
และผมเชื่อว่า เอส เอ็ม อี หลายๆธุรกิจก็จะเจอปัญหาเช่นเดียวกัน
ใช่
โดยเฉพาะแบรนด์ที่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอปัญหาลำบากแล้วสองท่านทำยังไงครับ
เอ่อขอย้อนกลับไปที่ปัญหาอีกนิดนึงฮะไอ้ไอ้ตรงจะทำของก็คิดแล้วตลาดก็ยากแล้ว
อืม
หาแอลกอฮอล์ก็ยังยากอีกด้วยข้อจำกัดของข้อกฎหมายในการให้ได้มาซึ่งแอลกอฮอล์ food grade
ครับ
ปริมาณ demand ที่เพิ่มขึ้นอย่าง อย่าง
มากมาย
ล้นทะลักมากมายนะครับ
ครับ
มันก็เป็นความยากอีกอันหนึ่งของการทำตรงนี้
อืม
เอ่อในการที่เราจะให้คนรู้จักแบรนด์เล็กๆอย่างเราเนี่ยคือแพรคิดว่าทุกๆทุกๆธุรกิจอะตอนนี้แทนที่เราจะสร้างกำไรแต่เราสร้างเหมือน brand love อะค่ะ มันจะทำให้คนเนี่ยนึกถึงเรา ทุกๆแบรนด์ที่เป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆอ่ะพยายามที่จะหาวิธีว่าทำยังไงให้เรา เอ่อ ช่วยกันขับเคลื่อนให้
ครับ
เอ่อ ธุรกิจขับเคลื่อนให้สังคมเนี่ยมันกลับมาเป็นสู่ปกติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แปลว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยทำให้ในเชิงของการ เอ่อ ประชาสัมพันธ์หรือทำให้ brand awareness มันทำให้คนจำได้
เราทำไงครับเป็นรูปธรรมครับ
ในส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราบริจาคเจลแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะได้จำนวนหนึ่งถ้าเราทำเอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีคนมาร่วมกับเรามากขึ้น เราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับสังคมได้มากขึ้น คือแปรก็มองว่าโมเดลในการทำธุรกิจตอนนี้มันต้องไม่มองในเรื่องของผลกำไรเป็นส่วนแรก แต่มองว่าทำแล้วมันมีประโยชน์กับ
ครับ
เอ่อ ส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างไรได้บ้าง
ไอ้วิธีการคิดเพื่อแบ่งปันเนี่ยมันมันเริ่มมาตั้งแต่กุมภาเราเตรียมตัวคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรดีที่เราจะช่วยเหลือคนที่ผมใช้คำว่าผู้บอบบางทางสังคมแล้วกันเนาะ
ครับ
คือผู้สูงอายุเพราะเรารู้ข่าวว่าผู้สูงอายุเนี่ยอัตราการเสี่ยงการติดแล้วเสียชีวิตมันมากใช่ไหมครับจากโควิดหรือว่าคนไร้บ้านคนที่ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจไม่มีรายได้เนี่ยแล้วก็แล้วก็คิดไปคิดมาเราก็พบว่าเอ๊ะคนใกล้ตัวเราผู้ใหญ่เนี่ยยังไปวัดอยู่เลยนะครับ
อืม
อืม
เออแสดงว่าวัดเนี่ยมันเป็นพื้นที่พึ่งอะไรของของคนอะไรสักอย่าง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วในวัดก็มีพระที่สูงอายุเยอะเนี่ยก็เราก็เลยโอเคถ้างั้นเรามาทำแบบนี้กันดีกว่าเราใช้วัดเนี่ยเป็นสะพานในการ
อืม
เอ่อเชื่อมไปสู่ผู้บอบบางทางสังคมนะครับอันนี้ก็เลยทำโครงการที่ทุกเก้าหลอดของเจลแอลกอฮอล์ที่ถูกซื้อเนี่ยจะมีหนึ่งหลอดที่ถูกบริจาคก็คือคนซื้อเนี่ยได้เก้าหลอด
ครับ อืม
อัลลี่เนี่ยให้หนึ่งหลอดกับพื้นที่ที่เราไปทำงานด้วยอย่างเช่นวัดชุมชน
ครับ
มูลนิธิ
มูลนิธิต่างๆเราจะไปประสานกับองค์กรเครือข่ายก่อนที่ที่เราเล็งเห็นว่าเขาเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นต่อได้
อืม
ซื้อหนึ่งหลอดสองหลอดเราก็นับหมด
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้อง
ใช่
ต้องซื้อเก้าไม่ต้อง
แบบ ซื้อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ทุก
ค่ะ
ไม่ต้อง
หลอดเราก็นับหมด
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านานยังครับทำมานานยังครับก็ไม่กี่เดือนนะตอนนี้เราเพิ่งอยู่มา
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษ
อ๋อหนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาครับ
อ่าผลเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เราตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการที่จะบริจาคให้ได้ หนึ่งหมื่น หลอด
ใช่
แต่อาจจะไม่ถึง
อืม
ใช่
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร
อาจจะไม่ถึงก็ก็ด้วยหลายปัจจัยเช่นเช่นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ไม่ได้คนไม่ออกจากบ้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อ่าใช่
โซเชียลมีเดียก็สื่อสารไม่ได้อีกอ่าเราก็เลยได้มาจำนวนหนึ่งซึ่งจำนวนนี้เราก็เพียงพอกับการที่จะไปแบ่งปันกับสิบสถานที่ที่เราที่เราไปติดต่อเอาไว้นะครับ
อ๋อ ครับ
เราก็ไปมาแล้วสี่ที่ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
ครับนี่เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ที่เกิดขึ้นจาก
ค่ะ
เหตุโควิดยังมีวางแผนที่จะสร้างโปรเจกต์แบบนี้หรือหรืออย่างอื่นอีกไหมครับ
เหตุโควิด
มีฮะ
มีค่ะ
มีผมยกตัวอย่างเช่นกลับไปที่เรื่องของการทำงานกับเกษตรกรนักพัฒนา
ครับ
คือตอนนี้มันมีเพื่อนผมมีเพื่อนเกษตรกรหลายคนที่ลงทุนปลูกไปแล้วฤดูนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วยังไม่มีทางออกเลย
อือฮึ อืม อืม
ไม่มีคนซื้อ
เราเห็นว่ามีผลไม้จำนวนมากส่งออกก็ไม่ได้ไม่มีเครื่องบินบินแล้ว
ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็ ล้นตลาดคนก็ไม่ได้ออกมาซื้อไปกินไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากกินนะแต่เขาไม่ได้ออกจากบ้านนั่นเองก็เลยไม่มีการซื้อขายกัน
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
และมันก็มีอายุจำกัดเมื่อมันสุก
ใช่ จริงๆแผนนั้นมันอยู่ที่ปีหน้า เพราะว่าเราอยากเตรียมพร้อม
ครับ ครับ
เอ่อ ในเรื่องช่องทางอะไรทุกอย่างก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม ผมก็เริ่มคิดตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่แปรรูปล่ะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่จริงๆแล้วการแปรรูปมันเป็นองค์ความรู้ที่ต้องสะสมมานะ เหมือนทุกเรื่องอ่ะ
อืม ฮะ
เอ่อ อยู่ดีคนทำกับข้าวไม่เป็นจะให้ลุกขึ้นมา โอ้โห
ทำเลย
ทำข้าวมันไก่แล้วอร่อยแบบ
อ่า
เจ้าดังๆที่เขาอยู่มานานมันย่อมเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันพวกนี้มันต้องเกิดการสะสมพัฒนามาตลอด
ครับ ครับ
อ่า ก็เลยคิดว่าต้องเริ่มคุยกับ พี่น้องเพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยในการ พัฒนามาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นไหม
คือถ้ามองว่าในช่วงวิกฤตมันก็มีบางมุมที่อาจจะได้วัตถุดิบในราคาที่ไม่แพงเหมือนยุคที่มันเฟื่องฟู ก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่าเราจะสะสมความรู้มากพอจะ ทำมันให้ให้แล้วออกมาดีตามมาตรฐานแบบที่เราต้องการ
คว้า ใช่
ได้หรือไม่
ครับ
นั่นเป็นโครงการที่กำลังอยู่ในขั้นตอน
ใช่ แล้วรวมถึงเรื่องของพลาสติกก็เหมือนกัน ตอนนี้คืออัลลี่เนี่ยก็ยังใช้ด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะของเหลวเนี่ยเรายังจำเป็นต้องใช้พลาสติกอยู่
ครับ
ในการทำนะฮะ พวกนี้ก็จะถูกขยับมาเร็วขึ้น เพราะว่า สังเกตข่าวอีกแล้ว พอโควิดมาเนี่ยเกิด เอ่อ เรื่องกระบวนการสั่งของทางออนไลน์เยอะใช่ไหมครับ
ก็ต้องพลาสติกทั้งนั้น
จึง ต้องพลาสติกทั้งนั้น
อ่า
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะทำไงให้เรามีส่วน ช่วยโลกใบนี้ได้บ้างล่ะ ก็ต้องรีบเร่งในการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์
ครับ อืม
ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้มาเป็นพลาสติกที่รีไซเคิลได้
อืม
ผมยกตัวอย่างแค่กรณีเดียวนะฮะ อันที่สองอาจจะรีบเร่งกระบวนการขนส่งที่จะทำยังไงให้เกิดการใช้ซ้ำของของบรรจุภัณฑ์ได้
ครับ ครับ
เพราะจริงๆการเกิดพลาสติกหัวใจของมันเนี่ยคือไปลด single use คือการที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะ
ครับ
แล้วไม่กลับเข้าไปอยู่ในระบบ
มันจะกลายเป็นขยะ
มันจะกลายเป็นขยะที่เป็นภาระของลูกหลานไปอีก
ของโลกตลอดเป็นร้อยพันปีอ่า
สี่ร้อยห้าสิบปี ห้าร้อย ปีเป็นอย่างน้อยถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็พวกนี้ก็ถูกถูกรีบเร่งกลับมาคิดในในในช่วงเวลานี้ นะครับ
ทำไมจริงๆเราเป็นแบรนด์เล็กๆทำไมต้องไปคิดถึงโลกเยอะขนาดนั้นครับคุณแพร
คือเรามองว่าถ้าเกิดเราเป็นแบรนด์เล็กๆแล้วเราทำมันสำเร็จมันอาจจะเป็นโมเดลที่ดีในการที่แบรนด์อื่นๆเขาก็สามารถทำได้มันไม่ใช่แค่ว่าบริษัทใหญ่ๆทำได้อย่างเดียว
อือฮึ
แพทเชื่อในเรื่องของคำว่า great reform อะค่ะการ reform อะไรสักอย่างประเทศ มันดูเหมือนเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากหรือคนตัวใหญ่ๆต้องเป็นคนทำแต่จริงๆแล้วอะเราสามารถสร้าง
อืม
ไอ้ตัว mini reform ได้โดยที่เราเนี่ยแหละอาจจะเป็นหนึ่งหน่วยในสังคม
ตัวเล็กๆทุกคนช่วยกันทำ
ที่เราช่วยกันทำพอทุกคนช่วยกันทำมันก็ขยับให้เกิดภาพใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เวลาคุยเรื่องสถานการณ์โรคระบาดโควิดมักจะคุยกันเรื่องความเศร้าความทุกข์คุณบาสมอง ความเป็นไปอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงครับ
ผมว่าตอนนี้ทุกคน มีความกลัวมาก
อือฮึ
กลัวเพราะว่ามีเสพเสพข้อมูลตลอดเวลามันมันดูออกมาน่ากลัวใช่ไหมฮะ ทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยย่อมกลัวอยู่แล้วเพราะว่ามันมี มันมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ผมคิดว่าทุกคนกลัวเนี่ยถูกต้องที่สุดเลย นะเพราะว่าหนึ่งโลกเนี่ยมันมีผลกับ กับชีวิตเราจริงๆ
อืม
สองคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ เป็นความใหม่เป็น new normal เหมือนที่หลายคนบอกนะต้องต้องกลัวแต่ว่าผมผมคิดว่า มนุษย์มันมาถึงทุกวันนี้ได้มันมามันด้วยความ
มันก็เปลี่ยนมาตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมอ่า
กลัวนะ ด้วยความกลัวด้วยนะเอาตั้งแต่สมัย
กลัวผีกลัวไฟกลัว
กลัวไฟเอาตั้งแต่สมัยกลัวไฟก็ได้กลัวอดอยากมันกลัวหลายอย่างกลัว
อ่า
ทุกอย่างมันความกลัวเนี่ยมันจริงๆมันถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังผลักดันได้มันเลยเกิดการเฮ้ยกลัวแล้วก็ทดลองทำไฟกลัวแล้วอพยพไปหาทรัพยากรที่ที่ดีขึ้นถูกไหมฮะ แต่มันในความกลัวนั้นมันต้องมีความหวังอะ ความหวังมันเป็น ผมคิดว่าต้องใช้ความกลัวให้เป็นภูมิคุ้มกัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กลัวแล้วมาคิดกลัวแล้วมีสติ คิดหาทางออกว่าเออมันคืออะไรมันมันมีอันนี้ปัญหาที่แก้ได้อันนี้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ แล้วใช้ความหวังอะว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นไปได้แล้วก็ใช้ความหวังเป็นพลังผลักดันให้เราทำนำพาธุรกิจที่เราทำอยู่ไปให้ตลอดรอดฝั่ง
ในแง่ผู้ประกอบการล่ะครับคุณแพร
คือตอนนี้อย่างผู้ประกอบการไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่อะค่ะจากที่เราเห็นว่ามันก็มีการลดคนมี
ครับ
lay off นะคะหรือตัดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างเนี่ยคือเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่าต้องไปอยู่ในจุดที่เราลดอย่างเดียวเพราะในวิกฤตเนี่ยเราควรต้องมีการพัฒนา พัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาคนหรืออาจจะต้องลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเกิด การต่อยอดในสิ่งที่เราทำ คือถ้าเกิดเป็นลดอย่างเดียวเกิดวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์มันกลับขึ้นมาใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะ กลับไปสู่สภาพเดิมได้เพราะไม่มีคนทำงานแล้ว
อืม
เพราะอย่างหลายๆธุรกิจที่เรารู้จักเนี่ยอย่างเพื่อนๆเนี่ยที่เขาบอกว่าตอนนี้ทำสปาอยู่ไม่มีคนเลยก็ต้องแบบเอาคนออกหมด แต่เขาก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์มันกลับมาแล้วเขาจะหาคนที่มือดีๆเนี่ยกลับเข้ามาในธุรกิจเขาได้อย่างไรอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันแพรคิดว่ามันจะเป็นปัญหาในหลายธุรกิจที่ที่เขาเอาคนออกไปจนหมดเลยแล้วยังไม่มี solution ว่าจะดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่อยากให้ให้ระวังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คุณบาสล่ะครับได้ความรู้หรือเรื่องดีงามใดๆจากภาวะนี้บ้างครับ
พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนก็ได้นะครับ
อือฮึ
สิ่งแวดล้อมก็จะเห็นว่าพอ demand ของมนุษย์มันลดลงด้วยสถานการณ์ที่เป็นตัวบังคับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเต่าขึ้นมาวางไข่เยอะขึ้นเพราะว่าเรือที่มันมาจากนักท่องเที่ยวเนี่ยมันหายไปผมนั่งอยู่บ้านเนี่ยผมก็เห็น เอออยู่ดีวันดีคืนดีนกตัวที่ผมไปตามหามาสิบห้าปีไปดูเนี่ย มันก็บินมาอยู่หน้าบ้าน <laughs> เพราะเมืองมันเงียบ
อ๋ออ๋อ
อ่าใช่ไหมครับมันไม่ได้มีอะไรคึกคืนเยอะแยะมากมาย
อ่า
มันก็ได้ได้ได้สิ่งนี้ในในมุมของสิ่งแวดล้อม ส่วนในเรื่องของทางสังคมเนี่ยเราเห็นการออกมาช่วยเหลือแบ่งปัน นะผมว่าอันนี้พอมันมีวิกฤตมันก็เป็นตัว เป็นตัวกระตุ้นให้ความเป็นมนุษย์มันกลับมามันกลับมาเยอะขึ้นเออคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย
อืม เหมือนความ ความ ไม่สะดวกสบายความอันตรายของมันกลายเป็นลดความโลภของมนุษย์ลง
อ่ะ
ใช่
แล้วมนุษย์เลยมีความเป็นมนุษย์ต่อกันมากขึ้น
ผมเห็นว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในเชิงธุรกิจเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ ผมเป็นคนตัวเล็กเนาะในความเชื่อของเราสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อของอ่ะ เราจะซื้อของจากบริษัทที่ที่ใหญ่ๆเพราะเรารู้สึกว่าเขามีมาตรฐานใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราคนตัวเล็กเนี่ย
อืม
สามารถมีช่องทางในของตัวเองได้แล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่เราจะพูดออกมาว่าของเรามันมีมาตรฐานมันมีคุณภาพอย่างไรและให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินใจเลือกได้ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสในวิกฤตนะ
ใช่เราเห็น ความเปลี่ยนแปลงของ ธุรกิจที่คนตัวเล็กมีโอกาสได้ได้ทำนู่นทำนี่เยอะขึ้น
อือฮึ
เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ก็ถือเป็นโอกาสชนิดหนึ่ง
ใช่
สองท่านเห็นความไม่ทุกข์อะไรในในในเหตุการณ์นี้บ้างหรือได้เรียนรู้อะไรที่ที่ยังน่าชื่นชม
อย่างตอนนี้เราทำ เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ตัวคนไทยยูไนเต็ดจะเห็นเลยว่า มันไม่ได้มีแต่ข่าวอะไรที่มันเศร้าๆอะค่ะ มันจะมีความ ช่วยเหลือที่มันหลั่งไหลเข้ามาในแฟนเพจของเรา ซึ่งก็เป็นแฟนเพจที่ไม่ได้ถือว่าโอ้โหมีคนเยอะอะไรมากมายมากอะไรเงี้ยแต่ว่า
ผม ผมเห็นข่าวในในโซเชียลนะอาจจะกรองบ้างไม่กรองบ้าง
อืม
ผมว่ายังไม่มีชาติไหนที่คนออกมา ช่วยกัน
มาช่วยกันขนาดนี้
เยอะเท่าประเทศไทยนะ
ใช่ แล้วขนาดเพจของเราเนี่ยยังคนมา
เขาเขาให้เป็นภาระของรัฐบาลของอะไรไปเลยแต่
ใช่
อันนี้คือทั้งทั้งประเทศช่วยกันเยอะมาก
คนไทยช่วยกัน ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ทุกๆวันเนี่ยยังคุยอยู่เลยว่า เออ วันหนึ่งเราช่วยเรื่องหน้ากาก วันหนึ่งเราช่วยเรื่องเจล วันหนึ่งเราช่วยวัดช่วยอะไร ทุกคนแบบพยายามหาทางช่วยกันหมด แล้วก็รู้สึกว่าความ ความ โชคดีของเราก็คือเราเกิดในประเทศที่คนมีน้ำใจมาก แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะนั่งดูข่าวแล้วเราก็แบบจิตใจมันหดหู่อะ
อืม
แพรคิดว่าเราต้องดูแล้วมีสติกับมันอะ อย่าไป อย่าไป เอ่อ ทุกข์กับมันมากอะ มองแค่ว่ามันเป็น เหตุการณ์ปกติที่มันเกิดขึ้นเพราะโรคภัยไข้เจ็บมันมาด้วยความเป็นธรรมชาติที่มันไม่สมดุลนะคะ
ครับ
มันก็เกิด แล้วเดี๋ยวมันก็จะจบไป แต่มันอาจจะไม่ได้หายไปจากโลกนี้ เหมือนโรคอื่นๆที่มันก็ยังมีอยู่แต่แค่เราอยู่กับมันได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับเราต้องพัฒนาและเรียนรู้
อืม
ให้เราปรับตัวค่ะ อยู่กับมันได้อย่างไรมากกว่า ก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายไปหมด เพราะเราก็ยังได้อยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว แล้วเราก็ได้มานั่งคิดถึงชีวิตของเราว่า วันนี้เราต้องการอะไร ในชีวิตใช่ไหมคะ
อืม
เราทำอะไรได้ดีที่สุดบ้าง แล้วเราควรจะทำอะไรให้กับคนอื่นได้บ้าง
อันนี้น่าจะตอบคำถามที่ผมอยากถามนะว่าคุณเห็นความโอกาสที่ดีในการอะไรบ้างในในในภาวะวิกฤต อันนี้ชัดเจนว่าเราได้พิจารณาตัวเองอย่างถ่องแท้
อืม ใช่ค่ะ
ว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ใช่ แล้วเราได้เห็นมุมความสุขเล็ก ๆ ที่เราไม่เคยเห็นในบ้านเราเอง อย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาอยู่กับบ้านเราแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็กลับไปนอนใช่ไหมคะ แต่ ณ วันนี้เราใช้เวลาอยู่กับบ้านถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อย่างเงี้ย เราก็เห็นความสุขเล็ก ๆ ที่มันเกิดขึ้นในบ้าน แพรคิดว่าเราอย่าไปมัวแบบเอาจิตไปอยู่ข้างนอกกับความวุ่นวายหรือความน่ากลัวของ ของไวรัส แต่ว่าควรจะ เอ่อ อยู่ เขาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองในสิ่งที่เรามีอะค่ะ แล้วมีความสุขกับมันดีกว่า
สุดท้ายคุณแพรอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมที่อาจจะเป็นลูกค้าของเราก็ได้
ตอนนี้จริงๆอยากฝากในเรื่องของจิตใจนะคะ เพราะว่าอย่าง อย่างช่วงเนี้ยแพรก็คิดว่าประเทศเราก็ทำมาค่อนข้างดีแล้ว จำนวนคนก็น้อยลงที่ติดเชื้อนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจในการที่เราช่วยกันอยู่บ้านช่วยกันที่จะดูแลกันเนี่ยให้ ให้มีความต่อเนื่อง
วันที่เราบันทึกรายการวันนี้คำพูดของวันที่ฮิตที่สุดคือกาดอย่าตก
เอ่อ
ใช่ไหมฮะเราทำดีแล้ว
ใช่ค่ะ เราทำดีแล้วเรา
ผลงานดีแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าตก
ใช่ เราก็ภูมิใจในประเทศของเราที่ว่า เอ่อ คนไทยแบบให้ความร่วมมือ เราเชื่อฟังกันดีมากเลย ไม่ออกก็ไม่ออกก็อยู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ วิธีการทำงานอะไรมันปรับเปลี่ยนไปเยอะ ซึ่งอย่าง เจ เอส แอล เองเนี่ยเราก็ work from home กันเป็นนโยบายก็มากันเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราก็เลยมองว่า เอ่อ ใน ในวิกฤตตรงนี้เราก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหลายๆอย่าง ก็อยากให้ทุกคนเลยค่ะที่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย เอ่อ มีกำลังใจที่ดีแล้วก็ช่วยกันนะคะ ให้มันผ่านตรงนี้ไปให้ได้ด้วยกัน แล้วธุรกิจอะไรที่มันมีปัญหามีอะไรอยู่เนี่ย ก็มองว่าช่วงเวลานี้แหละที่เราต้องมานั่งคิดในการที่เราจะดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างไร
ใช่
ให้มันมีความมั่นคงและยั่งยืน เพราะธุรกิจอะไรที่มันยั่งยืนมันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นธุรกิจที่ใหญ่โต แต่ทำด้วยความรัก ทำด้วยความตั้งใจ แปลว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ผมว่าตรงช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาใช้ ท่านสอนไปหลายอย่าง แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าในคนทำธุรกิจเนี่ยอาจจะใช้สามคำนี้ก็คือ เอ่อเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา คือเข้าใจเนี่ยพอเกมมันเปลี่ยนไปถูกไหมฮะ ต้องมาเข้าใจตัวเองว่า ตัวเองอ่ะ
เข้าใจโลกแล้วต้องเข้าใจตัวเองด้วย
เข้าใจตัวเองด้วยคือสินค้าเรา อ่ะก่อนหน้านี้เรา ขายที่ไหนมันมีคนชอบซื้อของเราอยู่แล้วแต่วันนี้ สถานที่ขายเดียวของเราคือออนไลน์
อืม
ทุกคนเข้าถึงได้ทุกที่ Internet of Things เป็นเรื่องปกติอยู่ดีก็ปกติขึ้นมาทั้งที่คุยกันมานานมากแล้วถูกไหมฮะก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะนำเสนอสินค้าของเรามันมีใช้คำว่าทีเด็ด อะไรล่ะที่คนจะชอบถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องเข้าใจตัวสินค้าเอง นะฮะเข้าถึงก็คือต้องเข้าถึง คนเปลี่ยนจากคำว่าลูกค้าเป็นเป็นคนแล้วกัน
อืม
คือ อะไรที่เราช่วยเขาได้เราเราต้องหาทางทำออกมาช่วยเขา นะครับ สุดท้ายคือพัฒนาคือรีบเอาทุกอย่างอะมาคิด
เรารีบทำด้วย
อืม
รีบทำทำไปก่อน เราเราต้องเราต้อง สู้ไม่ถอยนี่นี่คือถ้าวิกฤตถ้าวินาทีนี้เราถอยนะทีมงานเราก็ เราก็ห่อเหี่ยวไปด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่ที่เป็นเจ้าของหรือหรือผู้นำขององค์กรเนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นจุดที่แบบต้องลุกขึ้นมาทำทุกอย่างเหล่านี้ให้เร็วทำแบบมีสติแล้วต้องมีจิตวิญญาณแห่งผู้ประกอบการน่ะ
อืม
อยู่ในใจเสมอแบบ แน่วแน่ พยายามไปคว้าในสิ่งที่ที่ทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ทำให้ความฝันของธุรกิจมันถูกหล่อเลี้ยงแล้วก็ต่อเติมไปได้นะครับจุด
มันอาจจะเป็นเวลาแห่งความจริงว่าเราเป็นใครและเราทำได้แค่ไหน
อืม
นี่คือช่วงเวลาที่เราจะได้พิสูจน์
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งนั้น
ใช่ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับผมว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านแหละก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันท่านจะทำอย่างไรกับปัญหาเหล่านั้นท่านจะเจอหนทางแก้หรือท่านจะ ยอมรับชะตากรรม ผมยังไม่เชื่อในคำสุดท้ายนี้เพราะมันไม่มีอยู่จริงอยู่ที่เราจะเป็นอย่างไรความช่วยเหลือมีกันอยู่แล้วในในในทุกภาคส่วนของประเทศไทยเราเห็นอยู่ตลอดเวลาและเราหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปขอบคุณน้องแพรขอบคุณน้องบาสมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ